สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใส
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาแอดบัตรก่อนแป๊บนึง ให้เอาโทรมา
ลานปู่ปาริจิตนะคะ
เออ
ก็
เอาอีแม่ไปดันดันช่วยเลยแม่แม่ไป
<coughs> รถ ไทยบ้านนอกนะคะ
<laughs>
เพราะว่าลงจนครึ่งแล้วนะคะ
ถ้ารถไถนี่แป๊บเดียว
รถไถใหญ่นี่ไม่กลัวอะไรหรอกรถไถใหญ่นะ
ค่ะยังไม่ค่อยหนาวนะคะคือมันก็ ถ้าหนาวมากก็ ถ้าเย็นก็จะปวด
นี่ค่ะ รถไถใหญ่นี้จะดึง รถลุงพันธุ์นะคะ เพราะว่าจมหมิ่งเลย ลุ้นกันนะคะ ลุ้นกันนะคะ
มันค่อนข้างยาว แต่ยาวไปไหม แต่คิดว่ารถไถเนี่ยคิดว่าจะขึ้นได้
ได้นะคะ
โอ้
เห็นไหม
ย
สบายมากเลยนะคะ
สบายมากนะคะ ชิว
ชิวๆลุงพันธุ์ขึ้นแล้วนะคะ <laughs>
ชิวเลยชิวๆนะคะเรียบร้อย
ได้แล้วช่วยได้แล้ว
โอ
น้ี่โอ้
นี่ค่ะ รถไถ
ย
นี่ค่ะ
โอเคครับคลิปนี้
รถไถดึงรถลุงพันธุ์นะคะ
เรียบร้อย
งานนี้ต้องพึ่ง สี่สิบเจ็ด นะคะ
พยายามนะศึกษา
เนาะ โอ้สงสัยจะออกเอ่อสี่สิบเจ็ดละมั้ง
ได้สบายสบาย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
แบบ รถลุงพันธุ์ไม่ต้องออกแรงเลย
ใช่
อืม
ลาก
อันนี้
ก็ดูล้อสิ ล้อน่ะ
รถไถมันแรงกว่ารถยนต์อยู่แล้ว ว่ายังไงก็ตาม
<laughs>
ใช่
ไม่งั้นอ่ะ เวลารถหล่มจะไปเรียกรถไถเหรอ
เอ
เอ
ไถ
อ
อ
ไถหมดทุกอย่าง
ใช่
ช่วยได้ทุกอย่าง
จริง รถลมรถติดเนี่ยโหรถดึงรถไม่ขึ้น ต้องรถไถ
ต้องไถค่ะ
ต้องไถอะไรขวางหน้าต้องไถออกให้หมด
ไม่มีอะไรจะเก่งเท่ารถไถ
ขอบคุณขอบคุณพี่ท่าน
เออ
ขอบคุณชาว
นะคะ
กี่แรงนะคะ
บ้านนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รถไถนะคะ ค่ะเบอร์อะไรเนาะนี่
ก็
อืม
โอ้
ช่วยด้วยใจ
น้ำใจงามนะคะ ไม่เอาแม้แต่บาทเดียว
ใช่ ขอบคุณแทนอ้ายคนด้วยนะคะ
โอ้
โอเคค่ะลากขึ้นได้แล้ว ฝนตกอยากกลับไปเลยไป
เอา
เนี่ยรองเท้าอยู่นี้
ตอนนี้ลุงพันธุ์ก็หากล้องไม่เจอ
กล้องก็อยู่นี่
เอองงนะคะ ลุงพันธุ์งงแล้ว
โอ้ยเนาะ
โอ้ยให้ดึงอยู่ตั้งนานลุ้นลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเลย
มัดหล่อเลยนะ โอเคอ่ะ ผ่านเรียบร้อย
โอ้
เอาจะดึงคนแล้วทีนี้
<laughs> คนลมบัดนี้
ตอนนี้
ขนาดคนยังหล่มเลยแล้วรถมันจะเหลือเหรอ
<laughs> อ่า แม่เบ้นไม่ต้องไปดึงหรอกคนไหนคาอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs>
ถ้าอากาศ
นะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อะไรจะขนาดนี้นะคะ
โอเคโอเคนะเอฟ ซี อ้าวก็
คนก็หล่มอะไรก็หล่ม
อ่า พอฟื้นเก็บนะเก็บเชือกให้นะคะก็ขึ้นมาได้แล้วนะคะเพราะว่าโดยรวมแล้วนะดินที่มันโดนนะฝนเมื่อคืนนะคะก็มีโอกาสมากๆนะคะก็ดินเนี้ยก็เพิ่งไถ
อมน้ำเนาะ
มีสิทธิ์ที่จะนะติดลมได้นั่นเองนะคะซึ่งก็เราก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยวออกมาแหละค่ะแต่ว่ามันมันไปเจอตรงดินที่อ่อนแล้วนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณนะพี่พี่ชายนะคะคนขับรถไถนะคะรถไถส้มนะคะ
เอ่อพี่รถไถ
เพิ่นก็ไม่เอาตังค์ด้วยเลยเด้อ
น้ำใจดีมากๆเลยนะคะก็
แล้วก็ไม่เอาเอาไม่ไม่เอาอ่าเงินเลยนะคะ
ช่วยนะคะดึง ดึงขึ้นมาให้นะ
ไม่เอาค่าจ้างเลยเพิ่นก็มีน้ำใจ
ไม่เอานะคะ เอ็ม ร้อยด้วยนั่นเองนะคะขอบคุณเพื่อนนะคะเพื่อนก็มีน้ำใจนะคะดึงขึ้นมาให้ก็ขอบคุณเพื่อนนะคะเราก็นี่แหละเนาะคนมีรถด้วยกันจะเข้าใจกันนะคะ
คนมีน้ำใจ
เอฟ ซี นะก็ประมาณนะนี้นะ
ว่า ฐานะแบบนี้จะคิดยังไงเนาะ
ใช่ค่ะเพื่อนก็ช่วยค่ะเป็นธรรมชาติค่ะเป็นธรรมดานะ
ช่วย เออธรรมธรรมดาของรถ
ซึ่งก็ไม่เนื้อบากกว่าแรงนะคะเพราะว่าโดยรวมแล้วมันก็เป็นพื้นที่นะคะเรียบแล้วก็สามารถนะคะดึงขึ้นมาได้โดยแบบไม่ไม่ใช้นะคะเยอะนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้ก็วันนี้นะคะเราจะขุดร่องน้ำนะคะกับแอด
<coughs>
พี่ไทยบ้านนอกเราด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยเริ่มเอ่อล้นขึ้นมาแล้วนะคะซึ่งตอนนี้จะขังนะคะต้นข้าวของเรานะคะซึ่ง ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะแต่ว่าเราจะพยายามมาเอาน้ำนะคะลง ลง คลองนะคะลงคลองถนนนะคะให้เพื่อที่จะคลองนี้ก็จะไปลงนะคะที่ แหล่งน้ำนะคะนั่นเองนะคะ โอเค เชือกเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นไปเก็บนะคะ ไล่น้ำนะคะไล่น้ำลงเพราะช่วงนี้ยอมรับนะคะที่ไหนก็จะเป็นนะคะ ดินดินอ่อนหมดนะคะเพราะว่าเพราะอะไรนะเพราะว่า โดยรวมแล้ว
รถลุงพันธุ์ติดลมนะคะ น้ำมัน คือไถใหม่แล้วเอาไปจอดแล้วฝนตกแล้วมันก็ จมนะคะ เดี๋ยวออกมันจม น้ำนี่ก็ น้ำเยอะนะคะ
ถ้าเราอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเราอยู่ก็บางอามาที่ ไปบ้านรู้แล้ว นั่นเนี่ยเราก็แบบ แต่ถ้าเราจะไปเปิดร้านขายของขายอะไรอย่างเงี้ย ไปเอา
อ่ะปิดหรือยังหรือเปิดอยู่
จะต้องหั่นนู่นนั่นนี่ใช่
มือล็อกนะทำยังไงนะแม่ก็ตีนล็อกอยู่ นิ้วตีนมันล็อก
เหรอ
เออ
ขึ้นชื่อเป็นนิ้วอ่ะมันล็อกหมดอ่ะ
เหรอ แล้วทำยังไงแนะนำ
หนูไปฉีดยา
ฉีดยาอยู่ไหน
คลินิกไหน
คลินิกไหน
แล้วก็ต้องต้องเราถามหมอหนูฉีดที่กรุงเทพ
โอ้
รัฐบาลก็เคยเป็นน่ะ เนี่ยกำข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันเอาออกไม่ได้แล้วนะ
อืมอืมอืม
มันต้องได้ได้แงะขึ้นแบบเนี้ย
มันค้างเลย
อืมนั่นแหละ
นี่เดินไปเดินมาแล้ว มันงุบลงสามนิ้วเลย มันเอาคืนไม่ได้ แม่ก็เลย นั่งนวดจน เอายานวดจนเปื่อยจะคืนได้นี่โอ้โห
นั่นมันจะเข้าขายมันก็จะล็อกเนาะแต่มันก็ยังไม่เป็น พอนิ้วล็อกเรายังไม่ได้ทำงานนิ้ว
อืม อืมเนี่ย
นี่
เวลาเวลาจับอะไรมันจะหล่นเลยนะถ้ามันล็อกเออ
อืมนั่นแหละ
มันไม่กำไม่ได้
ใช่ถ้าเป็นเนี่ยบางคนหนูเป็นหนูเล่าอาการนะ
อืม
เข้ามานี่เนี่ยเขาบอกว่า เขาบอกอ่ะเขาบอกเหมือนเหมือนแกล้งอ่ะเขาบอกว่าเหมือนอะไรอ่ะ ตอนเออทำกับข้าวขายอ่ะนิ้วล็อกที่อยู่อย่างนี้ไม่ล็อกเขาพูด
โอ้ยมันล็อกจริงๆเด้อ เวลามันจะล็อกมันไม่ได้บอกใครเด้อ <laughs>
มันไม่บอกใครว่านิ้วฉันจะล็อก
เอ อ ว่าจะล็อกตอนนั้นตอนนี้
เพื่อนเพื่อนค่อยก็เป็นเหมือนกัน เพื่อนค่อยไปดึงก้าดึงก้าเนี่ย
อืม
จนเขาต้องมาพักสักพักหนึ่งเลยนะ คือทำงานไม่ได้
ก่อนหน้านี้นะค่อยอ่ะไม่เป็นอะไรนะทำกับข้าวอะไรก็ตามสบายเพราะนั้นจะถอนกล้าไง กลับมาเราลองบอก ค่อยเป็นแบบนี้มันมันชาชาหมดนะ มันชาชาชาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเช้ามาต้อง
น้ำมันท่วมนะคะ จะระบายน้ำนี้ออก เพราะว่ามันล้นเหลือแล้ว นี่ค่ะ น้ำมันเอ่อล้น นี่ค่ะ มันเอ่อล้นมันท่วมแล้วนะคะ
ต่อเลยค่ะอีกสี่นาทีนะคุยเลย
นี่ค่ะ มันล้น ล้นท่วมมะละกอนะคะ นี่ค่ะ น้ำล้นท่วมข้าวหมดแล้วนะคะ ก็จะระบายออก <coughs>
เอาที่ไปธุระแล้วก็ตีโค้งยาวไปหน่อย
รถผมจอดอยู่หน้าบ้านนะผมว่าผมจะโค้งออกมานี่
อืม
ลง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 แล้ววันนี้มันเอาไม่ทันแล้วมันลงไปละ
ยิ่งยิ่งไปก็ยิ่งลึก
ก็เลยจะถอยออกถอยออกลมลงลมลง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
ลุงพันธุ์ไปธุระ
รีบไปด้วย
ขอบคุณมากอย่าลืมเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ไปไม่ได้ไม่ได้ ต้องการแต่งตัวหล่อไง
เสื้อคอกลมสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งเสื้อคอปกสี่ร้อยเก้าเก้าพร้อมส่ง
จะเอารถไปนะเพราะว่าเมื่อวานนี้
เสื้ออ่าแขนยาวห้าร้อยเก้าเก้าพร้อมส่ง เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ มีองค์ปู่ปักอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายนะคะ อ่าขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ